ปีกแล้ว
ล่องน้ำแดงช่างตีครับ ล่องน้ำน้ำเงินช่างออด ขณะนี้เข้าเทียบทุนนิ่งแล้ว
ออก มา
มา เอาละครับเที่ยวนี้มาดูกันต่อ30 ฝีพายครับสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้สนุกทุกคู่มาทุกเที่ยวแน่นอนเป็นคู่ที่11ครับตามตารางการแข่งขันในนั้นหงทองคนสวยเมืองเพชรหนุ่มเมืองกาญจังหวัดเพชรบุรีอยู่ร่องน้ำแดงเจอเนินฆ้อระยองนาวาในนามเรือดีจากจังหวัดระยองอันไว้ต่างคนต่างพายโคตรแสบบอกว่าเที่ยวนี้อย่าให้เคาะถ้าเคาะแล้วมีปัญหาแน่ดูด้วยคนสวยคนสวยคนสวยร่องน้ำแดงอันไว้สู้ขาดใจจะสู้ได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้จะดูก็ต่อไปจะสู้ได้หรือไม่ได้เจอเนินฆ้อแล้วเราแล้วว่าเที่ยวนี้ธรรมดาที่ไหนล่องน้ำน้ำเงินบงใส่จะพิกันได้คนสวยเมืองกาญคนสวยหนุ่มเมืองกาญกัดไม่ปล่อยทะเลาะไม่เลิกต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกัดต่างคนต่างปัด30ไปพาย60ตัวตาใครดีใครอยู่เรื่องว่าสามชาสามชาจะสู้ได้หรือไม่ได้
จะสู้ได้หรือไม่ได้เมื่อในนามหงทองคนสวยเมืองเพชรดุบางการแล้วพายแหลงแสงหนีประมาณมาแล้วเธอแล้วเมื่อในนามเนินฆ้อระยองนาวาก็ไฟตัดน้ำมันช็อต ไปให้ในนามของคนสวย หนุ่มเมืองกาญหนีเข้า
เส้นชัย ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับเรือเข้าเส้นชัยยกธงตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงครับตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงหงทองคนสวยเมืองเพชรเป็นเรือชนะหงทองคนสวยเมืองเพชรหนุ่มเมืองกาญชนะครับเจ้านาย